พีช พชรยืนยันคบมินนี่ ภัททิยานางแบบสาวหมวยอินเตอร์ ยอมรับว่าไม่โสดแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มพีช พชรหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคบกับพิมฐา ฐานิดาแต่สุดท้ายก็เป็นเพียงแค่ตัวหลอกหลังจากมีชาวเน็ตจับตาว่าหวานใจตัวจริงของพีชคือมินนี่ ภัททิยาสาวหมวยที่เป็นนางแบบ เพราะมีรูปออกมาว่าไปเที่ยวด้วยกันในสถานที่ต่างๆนานา นักข่าวช่องดังได้มีการพูดคุยกับผู้จัดของพีช พชรแล้วได้คำตอบว่าทั้งคู่คุยกันจริงแต่เรื่องสถานะต้องรอให้ฝ่ายชายเป็นคนพูดเองและล่าสุดพีช พชรได้ออกมาเผยว่ากำลังคบหากันอยู่จริงแต่ไม่ลงรายละเอียดเยอะเพราะโตแล้วไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องแต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีความสุขดีเข้ากันได้ดีใช้ชีวิตคล้ายกันเพราะชอบถ่ายรูปส่วนอีกคนก็เป็นนางแบบส่วนข่าวที่ซุ่มคบพิมฐาที่ออกมาก็งงเหมือนกันเพราะเจอกันครั้งแรกก็คืองานถ่ายแบบเสื้อผ้าเท่านั้น เอาละค่ะยังไงทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะ